อุ้ย
มันลื่นนะฮะ ฝนตกอ่ะพื้นมันลื่น เนี่ยที่บอกว่าก้านยาวๆตัดได้เองเนี่ยเพราะมันก้านยาว
ก้าน อ๋อ
อ่า
ก้านยาวเนาะ
อืมใช่
สีแดงก้านยาว
อืมสีแดงก้านยาว นี่ออกมาอย่างนี้แหละก้านยาวนั่นแหละ
หมดนี่ปลูกเท่าไหร่ครับ
หมดนี้สีแดงเหรอครับ
ครับ
น่าจะถึง2,500อยู่นะ
2,500ต้น
อืม มี12แปลงอะของผมอะ
ไป
12แปลง
รุ่นใหม่ปลูกเท่าไหร่ครับ
รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็ ประมาณ2,000
2,000
แต่อันนี้คือดอกเก่านี้ดอกเก่านี้ดอกเก่าปีที่แล้วนี้ประมาณ5,000อ่ะ
5,000
ดอกใหม่2,000
เป็น7,000ต้องครับ
7,000สีแดงมี12แปลง ลงถึงข้างล่างนี้เลย กุหลาบนี้ถ้าดูแลไม่เป็นในใบนี่จะร่วงหมดเลย อืม
อ๋อ
บางทีร่วงถึงข้างบนแล้วเหลือแต่ดอก <laughs> กับก้านอย่างเดียว
<laughs> ดูแลยากไหมครับ
อืมดูแลยากครับ